ต้มเส้นแกงเส้นพริกสดกะปิพี่น้องมาเส้นเอาแม็กครับผม แซ่บ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไปสู้คู่สู้คนครับผม มื้อนี้บ่าวแม็กได้แกงเส้นต้มเส้นเด้อพี่น้องเบ้อ พูนะมีฮอตเลือดพร้อม ตีนไก่ก็มีพี่น้องซุปเปอร์เนาะพี่พี่น้องมื้อนี้แล้วก็อันนี้หมูยอครับผมโอ้ยคักๆเลยพี่น้องบ่าวแม็กโรยพริกผงมาแล้วน้อยนึงครับผม พริกสดของพี่ กะปิของพี่พี่น้องโอ้ย มามาทางไกลทางไกลแซ่บๆนะบ่าวแม็กครับผม ฝากจังน้อยพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กด้วยครับ มามามาพี่น้องลองชิมน้ำก่อนครับ โอ้ คักขนาดพี่น้อง บ่าวแม็กขออนุญาตคนจังหน่อยก่อนเด้อครับ คนมันเข้ากันจังหน่อยก่อนเนาะ ใส่พริกผงพริกผงก่อน พริกผงจังหน่อยครับ มันสิเผ็ดโพดกินบ่ได้เนาะพี่น้อง คนข้าวเดียวพี่น้อง ถ้าบ่คนนี่ บ่ได้เด้มีกระเทียมเจียวพร้อมนะ มันต้องเข้ากันตัว คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องจังแซ่บครับ โอ้ย เหลืองไอ้ห่าเนี่ยพี่น้อง ตัวแซ่บของยังนี่ เอาแป๊บนึงครับเนี่ยตีนไก่ให้พี่ จริงๆกลางๆเลยตีนไก่ห่อ คักๆเลยพี่น้องเลย โอ้ โอ้ เฮ้ย เลือดเอาพี่เอา มาบัดนี้พี่น้อง เอาเราได้ครับผมบัดนี้ อืม คำแรกนี่ คักๆแล้ว อืม อืม แซ่บพี่น้องโอ้ ได้การครับ นะหมูยอ ไม่กินหนุนแล้วพี่น้องเอ้ย อืม คักๆเลย กะปิเฮาพี่พี่น้อง บ่ไม่เสียว พอ ใส่กับพริกสดพร้อมโอ้ย อุ้ย กะปิขึ้นสิเอ้า โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เอามือจับเลยเอา นี่ กะปิ ต้มเส้นแกงเส้นพริกสดกะปิพี่น้องมาเส้นเอาแม็กครับผม อืม แซ่บ สุดยอดเลย ตีนไก่ใหญ่พี่น้อง เปื่อยกำลังพอดีครับ โอ้เส้นเหลืองทองงามขนาดเลยพี่น้อง อือหือ เลือดครับ โอ้ สมกับพึดอยากครับ เมนู ถูกใจ อืม แซ่บ แซ่บไปเลย ซอสฮ้อนๆนี่พี่น้องโอ้ย พูดนะ โอ้ คักๆเลย เผ็ดเข้ากันดี อืม อืม เปื่อยฮะ โอ้ เผ็ดพี่น้อง ตีนไก่ใหญ่ๆเลยครับ อืม เมนูนี่ใช้เวลาเนี่ยจังน้อยพี่น้อง ต้องได้แทะเนาะพี่น้อง อืม อืม เข้ากันขนาด อืม โอ้ เออขออนุญาตด้วยพี่น้อง ขำเขียว <laughs> เอาพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมมื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องมื้อนี้พ้อกันซ้ำนี้ก่อนครับผม อันนี้ก็ เพชรพี่น้อง เหลือไว้ครับผม นอนรับไปเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนครับ สวัสดีครับ